กับพูดประมาณว่าเหมือนจะบิดเบือนประวัติศาสตร์อะว่าท่านไม่ได้หลงรักพระนางจามเทวี ท่านคือผู้ชายคนหนึ่งที่ปกป้องบ้านเมืองที่พร้อมที่จะสู้รบต่ออริราชศัตรูที่มาครอบครองดินแดนของท่าน ท่านกำลังจะสื่อสารว่าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยใส่ร้ายท่านว่าท่านไปหลงรักพระนางจามเทวี แต่สิ่งที่ผมได้สัมผัสรับรู้จริงๆนะครับ ในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยเขาจะเรียกว่า alpha male พระองค์ท่านคือ alpha male คนหนึ่ง ไม่ใช่อาหวัง เป็นคนที่มีความยิ่งใหญ่ และมีเป็นกษัตริย์คนหนึ่งนะครับ ที่มีครอบครัวใหญ่ มีพระมเหสีหลายพระองค์ มีราชบุตรหลายพระองค์ แล้วก็มีองค์หญิงมีหลายพระองค์ แล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัวคนหนึ่งนะครับ มีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง หลบซ่อนตัวอยู่ในที่ราบใต้หุบเขา อย่าไปพูดอย่างนั้น เขากำลังจะสื่อสารว่าขุนหลวงวิลังคะกับพระนางจามเทวีไม่ใช่ศัตรูกัน ทีนี้ในฝันพอตื่นจากฝันนะผมก็มานั่งคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับประวัติศาสตร์วะมีชายร่างดำใหญ่ทะมึนเหมือนอนุสาวรีย์นี้เลย อยู่ในฝันผม ไม่ใช่ฝันเป็นอาการที่กึ่งหลับกึ่งตื่นที่แบบว่ากำลังจะตื่นน่ะท่านมายืนอยู่ข้างเตียงผมนี่ผมพูดความจริงต่อหน้าท่าน ท่านเป็นอีกหนึ่งในวีรบุรุษ เป็นหนึ่งในบรรพกษัตริย์ของคนไทยนะครับ อย่าอย่าผลักไสท่านเป็นคนอื่นไกลนะครับ ท่านคือหนึ่งในบรรพบุรุษของคนไทยที่เป็นบรรพกษัตริย์นะครับ แล้วเป็นอีกพระองค์หนึ่งที่มีความเข้มแข็ง เพราะว่ากษัตริย์ชาวลัวเนี่ยมีหลายพระองค์นะ แต่พระองค์เนี่ยถูกกล่าวขานมากที่สุด ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นพระองค์ที่แข็งแกร่งที่สุดก็ได้นะครับ มีวิชาอาคมแกร่งกล้า สามารถพุ่งสะเน่าได้สองร้อยลี้เลยนะ พุ่งจากเชียงใหม่ไปลำพูนได้สบายเลยนะ ปักคาทรวงอกศัตรูได้แบบฉับเลยนะตากล้อง
บันไดดูดิ
ตรงนี้วิวสวยมาก
ใช่
ตรงนี้อยู่ในพื้นที่ป่าลึกของอำเภอแม่ริม